สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูว่าในช่วงวันชาติจีนนะคนจีนเขาจะทำอะไรกันบ้างนะครับ ก็จะมีหลาย ๆ คนนะครับเขาก็จะกลับไปที่บ้านนะครับ บ้านเกิดนะครับ อย่างอย่างอย่างผมมากับเพื่อนเพื่อนก็กลับบ้านเกิดเพื่อมาเยี่ยมครอบครัวนะครับ หรือบางคนก็จะไปเที่ยวกับเพื่อนนะครับ นัดกันไปเมืองต่างๆนะครับ โดยวันชาติจีนนะครับ เป็นวันที่เขารำลึกถึงการก่อตั้งสาธารณประชาชนจีนนะครับ ซึ่งจะเป็นทุกวันที่หนึ่งตุลานะครับ โดยวันหยุดจะหยุดทั้งหมด เจ็ด วันนะครับเนี่ยแล้วพอติดกับวัน วันไหว้พระจันทร์ก็จะกลายเป็น แปด วันนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานี รถเมล์นะครับ รถเมล์ไหมนะ เขาเรียกว่ารถรถบัสอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่มันจะนั่งไปเมืองแบบชานเมืองนะครับชนบทเพื่อไปเยี่ยมญาติญาติของเพื่อนเพื่อนผมนะครับ ผมก็ไปดูด้วยว่าในช่วงเนี้ยเขาแบบกินอะไร แล้วก็ในเทศกาลเนี่ยคนจีนจริง ๆเขาทำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูวิวรอบๆนะครับ 喂，同学，好吃吗？ <laughs> 好吃，好吃。ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่เขาซื้อตั๋วกันนะครับ ซื้อตั๋วจากซีอานไปเสียนหยาง ก็คือราคาตั๋วที่ผมซื้อไปนะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยกว่าบาทนะครับหนึ่งร้อยสิบห้า บาทนะครับ ก็จะราคานี้ก็ไม่แพงนะครับ ก็นั่งไปชานเมืองไกลเลยนะครับเนี่ยผมให้ดูคนเยอะมาก ครับสำหรับคนจีนที่มีบัตรประชาชนจีนก็สามารถเข้ามาซื้อตั๋วเองได้นะอัตโนมัติได้ แล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ที่คนจีนเขาจะตรวจกระเป๋าก่อนเข้านะครับอืม นี่ครับเราก็ อยู่กับทหารด้วยครับ มีทหารจีนยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ยืนได้อย่างเข้มแข็งนะครับ ก็คือเขาก็มีป้ายนะครับ มีป้ายว่าห้ามเข้าใกล้ทหารเด็ดขาดนะครับ ก็เราก็ยืนอยู่ห่างๆอย่างนี้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเข้าไปก็อาจจะโดนดุได้นะครับ <laughs> ตอนนี้เรากำลังไปที่เจียงชุนเจิ้นนะครับ แล้วก็ตอนเราไปเราต้องใช้พาสปอร์ตกับ ตั๋วด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ <laughs> นี่ก็รถรถที่เราจะขึ้นนะ เออ这这是是个是个采访一下。 <laughs> 嗯，我们坐哪？
这个吧。
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่บนรถแล้วนะครับ นี่ ตั๋วเราเขียนไว้ว่าเป็นตั๋วแบบหรูเลยนะครับรถหรูนะครับ แต่ว่าของจริงก็ไม่ได้หรูนะ คนจีนเขาเขียนเว่อร์ๆเป็นงั้นนะครับ เนี่ยรถหรูเดี๋ยวให้ดูรถหรู <laughs> เขาหัว นี่ครับ 帅哥帅哥นี่ครับ ตอนนี้เราก็ลงจากรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็อยู่บ้านนอกแล้วนะ ให้ดูวิว นี่ เดี๋ยวตามรุ่นพี่ไปนะครับ <laughs> ฮะ这是吗？ถึงแล้ว
วันนี้เราก็กำลังมากินอาหารเช้าที่ ที่บ้านของรุ่นพี่นะครับ โดยที่นี่ก็จะเป็น หม้อนะครับ ถ้าเชี่ยวสารท่านเห็น
嗯，
เชื่อกลัว
就是锅大锅。
ตากัว <laughs> ภาษาไทยภาษาไทยแปลว่าหม้อใหญ่ๆนะครับ <laughs> หม้อใหญ่ๆเขาจะนี่ครับผมเปิดให้ดูนะฟึบ ข้างในมันก็จะใหญ่มากเลยนะครับเดี๋ยวให้ดู เนี่ยเห็นไหมใหญ่มาก ข้างในมันจะมีความกว้างมากแล้วเวลาบางทีเขาจะเอาตะแกรงมาใส่ด้านในแล้วก็อุ่นพวก
馒头。
หมาโถอ้อหมาโถ หมั่นโถนะครับหมั่นโถใส่ในนี้แล้วก็อุ่นหมั่นโถนะครับในนี้โดยที่เขาจะจุดไฟตรงนี้ใช้ฟืนตรงนี้มา แล้วก็ใส่ลงไปด้านล่างตรงนี้ครับแล้วจุดไฟครับ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับแล้วก็ นี่ก็เป็นอาหารเช้าของเรานะครับเดี๋ยวให้ดู นี่ก็จะเป็นผัดมันฝรั่งนี่ก็คือ ใช่ใช่เจ้าสารนะ
猪肉，猪肉，
จูโร่
嗯，
จูโร่ใช่ไหม
就炒的。
จูโร่ตอนนี้ผัดผัดหมูนะครับนี่ครับเรากินอาหารเช้ากันครับ นี่มันก็มีเป็นหมูสามชั้นที่เราโชว์เมื่อกี้ครับเดี๋ยวชิมกัน อร่อยอร่อยนะครับจะมีความมันๆมากๆนี่ก็เป็นน้ำซุปข้าวโพดนะครับซุปข้าวโพด ซุปข้าวโพดก็จะมีความร้อนๆแล้วก็ เหมาะกับการกินตอนเช้านะครับก็สบายท้องนะครับอืมนี่ก็ผัดผัดมันฝรั่งนะครับเดี๋ยวชิมให้ดู ผัดมันฝรั่งก็จะก็มีความมันเยอะหน่อยนะครับแต่ว่ารสชาติมันก็ออกกินแล้วแบบ อร่อยดีครับห้องที่เราเห็นสักครู่ข้างในนี้ก็เป็นห้องกินข้าวนะครับเขาก็ได้กินข้าวกันในห้องนี้นะครับโดยการเลื่อนเก้าอี้เลื่อนโต๊ะออกมากินกันนะครับอืม คืออ่าอันนี้เป็นบ้านของเพื่อนผมนะพ่อเขาพ่อเขาเป็นคนงานก่อสร้างครับแต่ว่าที่ผมเห็นบ้านเขาก็ถือว่าดูดีเลยนะครับเนี่ยที่เราเห็นด้านในห้องนอนก็โอเคเลยนะครับแบบสะอาดแล้วก็ดูกว้างใหญ่มากเลยนะครับ ผมว่าการอยู่ชนบทก็มีข้อดีอย่างนี้ครับเพราะว่าเขาสามารถซื้อซื้อบ้านแล้วก็ทำบ้านที่แบบดูดีได้ในราคาที่แบบไม่ได้แพงสุดๆนะครับก็นี้ก็เป็นข้อดีที่ดีมากเพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือเขาก็จะอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่นะครับที่นี่ก็จะมีตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายลงมาถึงรุ่นพ่อแม่รุ่นลูกนะครับคือถ้าถ้ารุ่นลูกเขามีลูกอีกก็จะอยู่กระทบสี่รุ่นหรือว่า ภาษาจีนเขาเรียกว่าซื่อจี้ทงถังนะครับ ก็คือเป็นการอยู่กันสี่รุ่นนะครับอืมซึ่งเป็นการอยู่แบบ traditional หรือคนคนสมัยโบราณก็จะอยู่กันอย่างนี้นะครับ อยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ๆนะครับ ผมจะโชว์ให้ดูโซนหลังบ้านของเพื่อนนะครับ นี่ ก็จะมีฟืนเต็มเลยนะครับ แล้วก็ห้องน้ำก็จะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็จะทำมาจากอิฐนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าทุกคนคงไม่อยากดูข้างในนะครับ คือเขาใช้สำหรับ ถ่ายปัสสาวะอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าถ่ายหนักนะครับสองอย่าง คือห้องน้ำที่ห้องอาบน้ำจริงๆอ่ะคือดีนะครับ แต่ว่าที่เข้าห้องน้ำก็จะอย่างที่เห็นเลยนะครับ ก็จะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะเขาเรียกไม่ค่อยดีหรอกเขาอาจจะชินแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นแบบเรานั่งยองๆแล้วก็ไม่มีประตูปิดนะครับ ไม่มีประตูปิด ตอนเข้าห้องน้ำก็จะเย็นๆหน่อยนะครับ เพราะว่าอากาศตอนนี้ก็อยู่ที่สิบเจ็ดองศานะครับ หนาวเลยครับเข้าห้องน้ำ <laughs> โอเค ตอนนี้นะครับ เราก็จะนั่งมอเตอร์ไซค์ นั่งมอเตอร์ไซค์ไปไปเล่นบาสกับเพื่อนก่อน นะนั่ง ให้ดูวิว เนี่ยบ้านส่วนมากเขาก็จะทำมาจากอิฐนะครับเนี่ยเห็นไหม
他拍一个。
<laughs> นี่เราก็อยู่ที่โรงเรียนอนุบาลของรุ่นพี่เรานะครับ เขาก็มาเล่นบาสกันที่นี่นะครับ เพราะว่านี่เป็นการรวมตัวของเพื่อนๆตั้งแต่สมัยอนุบาลเลยนะครับ คือไอ้ช่วงวันชาติจีนนะครับ เขาก็จะมีหลายๆคนก็จะไปเที่ยวกับครอบครัวหรือหลายๆคนก็จะกลับมาบ้านเกิดเพื่อมาเจอครอบครัวแล้วมาเล่นกับเพื่อนที่โตมาตั้งแต่เกิดนะครับ คนจีนครับเขาจะมีเพื่อนที่โตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กก็เรียกว่าฟ้าเสี่ยวก็คือไม่ได้เป็นพี่น้องจริงๆ แต่ว่าเป็นคนที่อยู่บ้านใกล้ๆกันแล้วก็เล่นด้วยกันมาเหมือนพี่น้องจริงๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆพวกนี้เขาจะสนิทกันมากๆนะครับ แล้วเขาจะรวมตัวกันตลอดนะครับ ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ด้านหน้าบ้านของเพื่อนผมนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าวันที่ผมถึงเป็นยังไงบ้างนะครับ พอผมมาถึงที่นี่ปั๊บเขาก็ เอาของมาต้อนรับเราด้วยดีเลยครับ ก็จะมีน้ำชานะครับ แล้วก็จะมี ถั่ววอลนัทให้กินเล่น แล้วก็จะมีองุ่นด้วยนะครับ ก็จะเขาก็จะหยิบของมาต้อนรับเราอย่างดีเลย แล้วก็เขาก็จะพูดตลอดนะไม่ต้องเกรงใจนะกินเต็มที่เลยอะไรอย่างนี้เป็น วัฒนธรรมของคนจีนนะครับ ผมก็ <laughs> กินเต็มที่เลยเนี่ยอ้วนขึ้นมาหลายโลเลยครับวันวันนี้วันที่สองแล้วแต่ผมจะเล่าเล่าย้อนกลับไปเลยเอาภาพแปะไว้ให้นะครับ หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จเขาก็พาผมไปซื้อของนะครับ ก็จะมีซาลาเปานะครับปุ๊บขึ้นมาตอนนี้ซาลาเปาก็จะเป็น ที่เราเห็นอันนี้เป็นซาลาเปาที่เขาให้คนตายนะครับ แต่ว่าที่เราไปซื้อก็ไปซื้อหมันโถหมันโถนะครับหมันโถถูกที่นี่ถูกมากเลยนะครับเพราะมันอยู่ตรงชนบทก็หกลูกประมาณแค่ยี่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ยครับถูกมากๆเลยถูกมากๆพอเราไปซื้อของครับมันก็จะไปกินข้าวกับทางบ้านเขานะครับ ก็จะเป็นการรวมญาตินะครับ เพราะว่าวันชาติจีนเขาก็จะ ให้ทุกคนมาเจอกันนะครับ ก็ไปกินข้าวที่บ้านเขาเราก็ได้กินเมนู เซาจือเมี่ยนครับเซาจือเมี่ยนแบบ original นะครับ ก็คือเป็น เป็นบะหมี่ที่มีรสชาติเปรี้ยวนะครับ เปรี้ยวนิดนึงน้ำซุปเปรี้ยวๆ แต่เขาจะกินแค่เส้น คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านเรานะครับ เส้นอันนึงก็จะน้อยมากๆ แต่ว่าเขากินกันหลายชามอย่าง อย่างรุ่นพี่ผมเขาก็กินไปแปด แปดชามครับ เพื่อนผมเนี่ย <laughs> เพื่อนผมเขาอายุเท่ากันครับ เราก็เลยเรียกบางทีเรียกเพื่อนเรียกรุ่นพี่ครับ พอเรากินเสร็จใช่ไหมครับ กินเสร็จยังไม่พอนะ เราเราก็ไปกินข้าวกับกลุ่มเพื่อนๆเขานะครับ คือคนจีนนะครับ คนจีนเขาจะ เขาจะมีเพื่อนที่โตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กนะครับ ช่วงเทศกาลวันชาติจีนเขาก็จะ มารวมตัวกันทุกปีนะครับ อืม ก็ ไปอยู่ไปไปเจอพวกเขาก็สนุกดีนะครับ ก็คือ เป็นเพื่อนที่สนิทกันมากๆเลยนะครับ อืม แล้วก็ไปกินข้าวกัน เสร็จปั๊บเราก็ไป คาราโอเกะนะครับ คนจีนนะครับ เวลาเขาเที่ยวเขาก็ชอบไป ร้านคาราโอเกะกันนะครับเขาเรียกว่า เค ที วี นะครับเนี่ย จะไปร้องเพลงแล้วก็สังสรรค์กันนะครับ ส่วนตอนตอนกินข้าวนะครับของคนจีนนะครับ เขาก็จะมีเบียร์มีเหล้าขาวแล้วก็มีไวน์นะครับ แต่อย่างเหล้าขาวกับเบียร์อย่างเงี้ยเขาไม่ได้กินกันแบบเยอะนะครับเขากินกัน กินกันแบบ หอมปากหอมคอนะครับ อย่าง อย่างผมเห็นหลายๆคนเขาก็กินแค่ เบียร์แก้วเดียวอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ากินเหล้าขาวก็ กินไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็หอมปากหอมคอนะครับ พอเรากินเบียร์ กินเบียร์เสร็จเขาก็จะมีเล่นเกมไพ่อะไรเงี้ยคล้ายๆคนไทยนะผมว่าก็แบบ เล่นแบบคลายเครียดเล่นแบบให้สนุกสนุกกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ในที่นี้ทั้งหมดตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของชนบทที่จีนนะครับ ชนบทของจีนเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเขาเรียกหนองซุนนะครับหนองซุนหนองซุนก็คือเป็นที่ที่ เล็กที่สุดในประเทศจีน เหมือนกับ มันจะมีไล่ลงมาตั้งแต่เฉิงเฉิงก็คือมณฑลใช่ไหมครับชื่อก็คือจังหวัด ชื่อเสร็จปั๊บก็จะไปเป็นเซียนเซียนคือเล็กลงมาจากชื่อนะครับ พอเซียนลงมาปั๊บก็จะกลายเป็นเจิ้นเจิ้นแล้วก็ ลงมาเป็นหนองซุนหนองซุนคือเล็กที่สุดคือเป็นที่ที่เจริญน้อยที่สุดนะครับ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ แต่ที่ที่ผมไปอยู่มาผมก็รู้สึกว่ามันถือว่าใช้ได้นะ คือบ้านเขาบ้านเขาก็แบบสะอาดแล้วก็ดูกว้างอยู่นะ ผมอยู่แล้วก็รู้สึกว่าสบายดีนะครับ มันก็โอเคเลย ที่ที่ผมมาอยู่ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเจียงซุนนะครับ เจียงซุนหรือว่า หมู่บ้าน หมู่บ้านขิง <laughs> เจียงไอตัวนี้มันมันมาจากคำว่าขิงนะครับ ginger นะครับ ก็คือเจียงซุนหมู่บ้านของ <laughs> หมู่บ้านขิง เป็นชื่อเขาเฉยๆนะครับ โดยโดยหมู่บ้านที่ผมมาอยู่นะครับมันจะมีประวัติศาสตร์ด้วยนะ คือ หมู่บ้านที่ผมมา มันมันเป็น หมู่บ้านที่คนสมัยก่อนนะครับ เมื่อร้อยปีที่แล้วนะครับ เขาย้ายมาจากเหอหนาน เสร็จปั๊บเขาก็ย้ายมาอยู่ที่นี่นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ที่เนี่ยส่วนมากเขาก็จะซิ่งหยาง หรือว่าเขาจะมีอีกซิ่งหนึ่งก็คือ ซิ่งซ่งนะครับ จะมีสองสองแซ่นะครับแซ่ซ่งกับแซ่หยาง แต่ว่าช่วงนี้คนแซ่หยางไม่ไม่อยู่ที่นี่แล้วนะครับ ก็จะเหลือแค่คนแซ่ซ่งจะเยอะกว่านะครับ ซึ่งคนที่เนี่ยเขาก็จะติดกับการเอามือไขว้ด้านหลังนะครับ มือไขว้ด้านหลังแล้วเดินนะครับ มือไขว้ด้านหลังสองข้างอะครับเนี่ยเขาไม่ถ้าไม่รู้เห็นหรือเปล่า จะทำสองข้างอย่างนี้แล้วเดินนะครับ คนแก่ที่นี่ก็ยังยังเดินอย่างนี้กันอยู่นะครับ เป็น ประวัติเล็กๆของที่นี่นะครับ นี่ นี่ให้ดูครับ บ้านนี้ตรงนี้สวยมากเลย ไม่รู้ว่าวัดหรือเปล่าครับแต่เขาไม่ได้เขียนเอาไว้ ครับ อย่างที่เห็นนะครับ อย่างที่เราเห็นแล้วครับ ที่นี่ก็ ส่วนมากจะสร้างมาจากอิฐนะครับ อิฐทั้งหมดเลย ถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านแบบนี้ เขาก็ก็ทำมาจากอิฐนะครับ แต่ว่าเขาจะ เอา เอาอะไรมาแปะด้านนอกไว้นะครับ แต่ที่จริงจากอิฐหมดเลยครับ อิฐก้อนนะครับ อืม ก็จะเป็นบรรยากาศหนองซุนนะครับ เนี่ยถนนก็จะประมาณนี้นะครับ อืม มันก็จะไม่ได้ perfect แต่ว่าก็ถือว่า ถือว่าโอเคนะ เพราะว่าสมัยก่อนผมเคยเคยอยู่ที่ อ่าหนองเคยไปที่หนองซุนของ อีสานครับ อีสานของจีนเรียกว่าตงเป่ยนะครับ เขาก็จะไม่ได้ดีขนาดนี้นะ อันนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ อืม แล้วที่นี่ก็จะมีของอร่อยเยอะมากเลยนะครับ อย่าง อย่างเมนูที่เขาทำให้ผมกินที่บ้านอ่ะ มันก็จะมีเมนูเนื้อไก่ผัดกับพริกหยวกอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าคนจีนเขาทำเมนูนี้บ่อยมาก แล้วก็จะมีเมนูถั่วผัดกับเนื้ออะไรอย่างเงี้ยครับ เมนูบ้านๆแล้วก็จะมี ไข่ผัดมะเขือเทศ เมนูนี้คนไทยน่าจะรู้จักกันเยอะแล้วนะครับ คือเมนู ที่นี่เขาทำอร่อยนะครับ คือถูกปากคนไทยอยู่นะสำหรับหนงซุนนะครับ เขาก็จะมีรสชาติที่ต่างกว่ากับคนที่ทำในเมืองครับ เพราะรสชาติมันจะออก ออกแนวบ้านๆกว่านะครับ อืม ที่นี่คนส่วนมากที่อยู่ในหนงซุนนะเขาก็จะ ปลูกเป็นพวก ผลไม้กันเยอะนะครับ แล้วก็ จะปลูกพวกข้าวโพดนะครับ อย่างผมเห็นเนี่ยหลายๆบ้านก็จะมี ข้าวโพดนะครับ อืม ข้าวโพดจะเยอะหน่อยนะครับ ครั้งนี้ผมที่ผมมาผมก็ได้โอกาสมา มางานแต่งของคนจีนด้วยนะครับ งานแต่งคนจีนก็คือ พอวันนั้นผมไปนั่งข้างๆข้างๆบ้านเขานะครับ ก็คือเป็นบ้านเพื่อนของของเพื่อนผมอะผมก็ไปนั่งเขาได้ไปกินข้าวกับเขาเฉยเลยนะเพราะเขาเขาดึงไปนะครับ อาหารเมนูในงานแต่งก็อร่อยดีนะครับ มันก็จะมีหลายอย่างเลยก็แบบมีขาหมูนะครับ ขาหมูคล้ายๆของบ้านเรานะครับ แล้วก็จะมี มะเขือ มะเขือม่วง ผัดซอสมะเขือเทศคล้ายๆซอสมะเขือเทศแต่ว่า มะเขือม่วงนี่มันเอาไปทอดก่อนครับอันนี้คือเด็ดจริงๆครับเมนูนี้ทำได้เด็ดมาก แล้วก็ มีเมนูเส้าจือเมี่ยนก็มีนะครับเส้าจือเมี่ยนนี่เป็นเป็นเมนูบะหมี่ที่มันที่น้ำซุปมันจะเปรี้ยวๆหน่อยครับแต่ว่าบะหมี่มันจะมีความหนึบนิดนึงอร่อยครับอร่อย ก็คือเป็นเมนูที่เด็ดจริงๆครับคนไทยชอบครับนั่นแหละครับมันก็ ถือว่าโชคดีมากเลยวันนี้มาฟุกๆอยู่ๆก็ได้ไป ไปไปดูงานแต่งของคนที่ชนบทนะครับ เดี๋ยวผมแปะรูปให้ดูนะครับ คือเสียดายมากเลยว่าไม่ได้เอาเอากล้อง GoPro ไปถ่าย เพราะว่า เพราะว่ามันฝนตกนะครับ ฝนตกแล้วเราก็เลยหยิบไปได้ได้มือถือนะครับ แล้วคนคนจีนที่อยู่ที่นี่นะครับเขาเขาก็ ดูอยู่กันสบายๆชิลๆนะครับ ผมเห็น อย่างแต่ละคนเขาก็ใช้ชีวิตกันอย่าง สะดวกสบายแล้วมันก็เงียบสงบนะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับ คนที่ส่วนมากเวลาเขาอายุเยอะๆนะครับเขาก็จะมาอยู่ชนบทเพื่อ เพื่อพักผ่อนนะครับ มันก็จะเป็นช่วงชีวิตที่สบายๆอย่างนี้ครับ เห็นว่าเราเดินมาแล้วอากาศมันก็เย็นๆสบายแล้วก็ ชิลๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นช่วงเดือนสิบแล้วนะครับก็เป็นวันชาติจีนใช่ไหมเดือนสิบวันที่สองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ มันเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว คนจีนก็ได้ให้ผมลองนะครับ ลองแบบเอาเท้าแช่น้ำนะครับ <laughs> คือคือคนจีนเขาจะนิยมเอาเท้าแช่น้ำร้อนในช่วงหน้าหนาวมากเลยนะครับ เพราะมันสบายมากเลยสบายเท้านะครับ เขาจะทำอย่างนี้กันบ่อย แล้วก็ เห็นหลาย ๆ คนเขาก็จะเอาน้ำร้อนผสมกับ น้ำเย็นให้มันแบบอุ่นพอดีพอดีในในการล้างหน้าตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็จบแล้วสำหรับการพาทัวร์หนงซุนนะครับ ก็ได้เห็นว่าการเป็นอยู่ของคนจีนในชนบทเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้าคุณอยากรู้เกี่ยวกับประเทศจีนนะครับ ก็ให้ติดตามผมได้เลยนะครับ เพราะผมจะใช้ชีวิตอยู่ที่ซีอานในประเทศจีนอีกเป็นปีเลยนะครับ อีกหลายปีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ติดตามช่องนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวครับ สวัสดีครับ